โยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้าย และเจ้าเป็นเกย์มันบ่ย้าย
เย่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 ยาย
โยกโยกโยกแล้วก็ย้าย เริ่มจากทางขวาไปทางซ้าย และเจ้าเป็นเกย์มันบ่ย้าย
เย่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 ยายเอาเด้อ
นั่น นั่นนั่นกูว่าแล้วกูหูแล้วมันผู้ใดว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นเกย์สูสองโตนี่แหละว่าผู้ใหญ่บ้านว่าเราเป็นเกย์
ว้าย ข่อยสิว่าเราเป็นเกย์ได้จังไหน
กระสุนลากอยู่เลยซึ
ข่อยซ้อมร้องเพลงมื้อนี้บ่ข่อยซ้อมสคริปต์แหม
เอาจีบ่แมนบอก
โอ้ยข่อยยังแค่หมูเจ้านี่เด้อ
แม่รับผิดลูกขอโทษ
ล่ำผิดก่อนสิมาโทษผู้นั้นผู้นี้สิบ้าว่าผู้นั้นผู้นี้แต่ว่าเราเป็นดีๆอยู่บ่ลีโอ
บอก
ว่าไม่ต้องรักอ่ะได้อยู่ได้อยู่ขอโทษที่พี่โทรมาแล้วไม่ได้รับอ่ะได้อยู่ได้อยู่หมดไปแล้วตั้งกี่คนก็ไม่ได้รับอ่ะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็เธอจะถามอ่ะคืนนี้จัดไปยาวๆไปยังไม่เมามันลงโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยา โยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยา ตัวแม่หรือแค่เพื่อแล้วแต่เอาที่แกเลือกว่าไงนะคะคนนี้ช่วยพูดอีกทีเราฟังไม่รู้เรื่องแน่จริงก็ออกมาเด้งวันนี้หนูไม่ได้มาเล่นๆจะเป็นเกย์หรือว่าชะนีมาสิมาที่พร้อมกันโยกโยกโยกแล้วก็ใหญ่เริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยา โยกโยกโยกแล้วก็ใหญ่เริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยา
แม่นว่าเอาเด้อเป็นหยังนอกข่อยจะเบิ่งบ่ออกแม่นสาผาหลอกตอกใส่ให้มาแนมเบิ่งหูเบิดสู่ยางให้เบิ่งบาดยังก็เป็นตาสะอ่อนมาอ่อนสละอ่อนแอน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 ที่แหลกว่าแม่ละผู้ใส่เต็มโตว่าแม่ละผู้ใส่เต็มโตจะได้หอดพ่อรอด ขอบคุณแม่ตัดสินใจ มาเชื่อถามน้ำคุณกันแน่เป็นคุณแม่ความจริงใจเจ้าอยู่บ่ยากข่อยขอถามแน่ถามแน่ข่อยขอถาม
เอาไม่ต้องรักอ่ะได้อยู่ได้อยู่ขอโทษที่พี่โทรไปเราไม่ได้รับอ่ะได้อยู่ได้อยู่หมดไปแล้วตั้งกี่คนก็ไม่ได้รับอ่ะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็จะครับอ่ะคืนนี้จะไปยาวๆไปยังไม่เมามันลองมาโยกโยกโยกแล้วก็ใหญ่เริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยา โยกโยกโยกแล้วก็ใหญ่เริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยา
เขาบอกว่านักร้องที่ออกวงสองคนเพราะผู้ใหญ่บ้านลวนลามโอ้ยก็เอาคลิปมาเอาหลักฐานมา ก็ไม่ได้ว่า อะไรก็ตามถ้าเราพูดออกสื่อไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ เวลามันออกไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้เนาะเพราะว่าคนที่เรากล่าวถึงอ่ะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงไหมเขาเป็น CEO เป็นประธานบริษัทเป็นนายห้างเป็นอะไรเงี้ยเขาก็มีมันมีภาษีสังคมที่ต้องจ่ายอ่ะถ้าวันหนึ่งอ่ะ เรามีคนมาบอกว่าเราอ่ะ ไปทำแบบเนี้ยอ่ะถ้ามันเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานเราก็ปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้ามันไม่มีหลักฐาน มันยอมความกันไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ เออเขาพูดกันไปบอกอีหยังแล้วมันนั่งเลยสด ถ้าอะไรนะ ถ้าอะไร ไม่อะไรก็แย้งมาเลยอย่างจบจบแต่มันจบอยู่แล้วแหละเนาะ จริงๆอ่ะโกกิก็บอกพี่บิ๊กตลอดนะว่า เดือนนี้เขามีบางบอเขาไปเอาร้านมาบอ เอาร้านมาเล่นบออย่างสิ่งนั้นอย่างน้อยเจอกันเดือนละครั้ง2-3 วัน4 วัน5 วัน6 วันมันก็ยังดี เด็กมันจำหน้าพ่อได้อะไรเงี้ยแบบมันอบอุ่นมีความสุข มันเด็กมันฮิวใจอ่ะนึกออกปะแต่อันเนี้ยติดเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน คือเสาร์เอาง่ายๆถ้าจะให้พ่อกับลูกว่างตรงกันเสาร์อาทิตย์ตลอดไปมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าพ่อเขามีตารางงานของเขา อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเนาะคนเราก็ต้องทำมาหากินไม่งั้นมันจะมีเงินที่ไหนไป ดำรงชีวิตต่ออะถูกไหม จริงๆส่วนตัวหนู
ครับสิว่าหนึ่งสู่ฟังมื้อนี้อันไปงานมาแม่นบ่ ไปงานมากลางเว้นบัดที่นี่ก็เลยบอกผู้จัดการว่า อันเอาหมาไปอาบน้ำให้แน่หมาสองโตวซินดี้กับชาโด อัน ข่อยกลับมาบ้าน <laughs> มันนี่สิเอาให้เบิ่ง
โอเคสวัสดีค่ะพี่น้อง ชาโดฟินด
โอี้ยเบิ่งเอาที่อุ้มมา ข่อยบอกให้เอาหมาไปอาบน้ำจังใดไปตัดขนให้ลูกข่อยเบิ่งแหน่ เราเลือกตูนหายยังว่า
นี่มันนะ
ไป
มันก็ตาหักเลยอากาศมันร้อนเนี่ยก็เลยชิดตูดมันก็เลยบอกเขาตัดคนเลยนะ
โอ้ยเอาอุ้มน้องให้ดีลูกอุ้มน้องให้ดี
เบิ่งบ่ตัด
เออ แหมตอนละตูนลูกไส้อันนี้ลูกไส้ครับ
คนเหียคนเสียมาแล้ว
อันนี้ลูกสาวแม่กับลูก
อันนี้ลูกสาว บ่แม่ลูกสาวใหญ่
โอ้ยน้องสิโตอุ้มดีๆอุ้มเออเอาน้องลงละ
น้ องแก่แล้ว
เบิ่งที่ไรพี่น้องเอ้าก็ชื่อว่า ซัมเมอร์นาร้อนนาร้อนโอเคเนาะประกาศเนาะชาโด
ซินดี้กับชาโด
ชินนี่กับชาโด
แต่ตาโด
มานี่ อู้อู้อู้ นี่อันนี้น้องซินนี่อันนี้แม่อันนั้นลูก เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นตกใจอุ้ย ถ้าสร้างครับ
เหียนครับคนออกมาเลย
ว่าแม่น
ออกมา